สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แล้วก็โค้ชโจ้โค้ชตุ๊กตานะคะ ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชานะคะ ให้พี่จุไล ได้ประสบความสำเร็จนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตที่สำคัญเปลี่ยนแปลง จิตของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือ ก่อนที่พี่จุไลนะคะ จะเรียนคอร์ส 30 วันเปลี่ยนชีวิตนะคะ ของโค้ชตุ๊กตานะคะ ก็คือพี่จุไลเนี่ย ได้สนใจทางด้าน เกี่ยวกับแรงดึงดูดมานานแล้วตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วพอโตขึ้นพอรู้ก็ได้รู้จักดู YouTube ผ่าน Facebook อะไรที่เขาพูดเกี่ยวกับพลังงานกว่าจิตนะคะ หรือแม้กระทั่งได้ไป อยู่ ปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อจรัญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจังหวัดอุทัยธานีหลายๆที่นะคะ เพราะว่าพี่จุไลชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วนะคะพอกลับมาทำงานเนี่ย เพราะว่าพี่จุไลทำงานทางด้านรังสีการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมัยก่อนนะคะ เมื่อปี 2006 นะคะทำเป็นปีสุดท้ายเนี่ยทำอยู่ 19 ปี จิตเรานะคะก็จะแบบเจอแต่คนไข้เขาป่วยทำให้แบบจิตเราจะตกตามไปด้วยพอกลับมามีคนพูดลบตลอด หัวหน้าที่ทำงานลูกน้องอะไรพวกนี้พูดลบทำให้แบบเราไม่มีความสุขเลย มันก็ส่งผลมาทั้งครอบครัวด้วยทำให้มีปัญหาครอบครัวอะไรพวกนี้นะคะ ชีวิตครอบครัว ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จนกระทั่งพี่จุไลย้ายมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ย พี่จุไลก็ได้มาเจอโค้ชตุ๊กตานะคะ ทาง YouTube เนี่ยทำให้แบบพี่จุไล ตามนะคะ แล้วก็ลงคอร์สครบ2คอร์สระเบิดตัวตนแล้วก็30 วันนะคะ เปลี่ยนชีวิตเนี่ย พี่จุไลก็เริ่มปฏิบัตินะคะ30 วันแรกนะคะ พี่จุไลก็คือแบบได้พัฒนาจิตนะคะพอมาเดือนที่2เนี่ยพี่จุไลก็แบบ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ ร้องขอตามที่โค้ชตุ๊กตาได้สอนในห้องเรียนอธิษฐานจิตต่อพระเจ้าเนี่ยพี่จุไลก็ได้เงินสดมา 45,000 นะคะ แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆได้เรื่อยๆเลยนะคะ มีแบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คอนโดก็มีคนที่ไม่เคยเช่าก็มีคนเข้ามาเช่า จากมี เขาเรียกอะไรเขาเรียกเป็นคนคิดมากอะไรพวกเนี้ยมันคิดไม่ตกว่าจะแบบทำธุรกิจนี้ดีทำธุรกิจนั้นดีทำให้แบบฝึกไปนะคะ ตอนนี้ได้วันที่82แล้วนะคะ ก็คือมีสิ่งดึงดูดสิ่งดีๆทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ทำให้จิตเราสงบ จิตเราแบบ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพราะว่าการทำงานกับคนอื่นน่ะเราไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น เราไม่แฮปปี้กับคนอื่นน่ะเราไปเปลี่ยนเขาไม่ได้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเองได้เราจิตเราได้อยู่แบบภายในมีความสุขที่ภายในนะคะ ภายนอกโลกจะคิดยังไง ก็แล้วแต่เขาจะดำเนินต่อไปตามที่โค้ชสอนพี่ก็ได้แบบตามทุกอย่างนะคะ แล้วก็ ในเดือนเมษายนนะคะ พี่จุไลก็ได้มาอีก 500,000 บาทค่ะ ตามที่ อธิษฐานร้องขอให้ได้ภายใน 30 เมษาเพื่อจะเอาเงินไปทำบ้านให้พี่สาว พี่ชายอยู่ที่ปทุมธานีนะคะ ส่วนตัวพี่จุไลยังอยู่ออสเตรเลียอยู่นะคะ ก็อธิษฐานไปนะคะ ก็ได้สำเร็จค่ะตื่นเต้นขนลุกมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณโค้ชโจโค้ชตุ๊กตานะคะ เพราะว่าพี่จุไลจะปฏิบัติและก็ไม่ตัดสินคนอื่นไปตลอดชีวิตขอสัญญาค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขเราจะช่วยเหลือผู้คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะนำจิตของเราเนี่ยไปสู่ความสงบสุขในวันที่เราแบบไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเราสามารถที่จะดำเนินจิตของเราให้มีความสุขไปตลอดชีวิตได้นะคะ แก้ปัญหาต่างๆได้นะคะ เมื่อเราจิตเรามีความสุขแล้วเราไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้คิดโน่นคิดนี่ไม่จิตไม่เข้าไป วิตกกังวลกับคนอื่นเลย ที่เขาจะคิดโน่นคิดนี่จิตเราจะนิ่งเฉยได้นะคะ อันนี้เลยมีความสุขตื่นเต้นมากเลยค่ะ สิ่งดีๆ ดึงดูดมาทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเราจิตเรามีความสุขถึงจะรวยแค่ไหนนะคะ ถ้าเราจิตเราไม่มีความสุขเนี่ย มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้พี่จุไลก็ชอบออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรง เรา ทำอะไรก็จะสำเร็จทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าจิตเรามีความสุขแล้วนะคะ ขอบคุณโค้ชโจ้โค้ชตุ๊กตานะคะ ที่ให้สิ่งดีๆ เปลี่ยนชีวิตของพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ